เอ้ยกูทำไม่ได้เลยวะ
อ๋อกูคลิกเมาส์ไอ้เหี้ยต้องกดตัวอี
เออบอกกด E
เฮ้ยเอาเฮ้ยหมากัดเฮ้ยเฮ้ย
กดแล้วกดไม่ติด
เฮ้ยหมากัดพี่หมากัดผมพี่
สวย
พี่หมากัดผมพี่
<laughs> แม่งมาทำงานโดนหมากัดอีกเจริญเจริญเด้อโอ้ได้อันเดียวเองเหรอ อ๋ออะไรตายไปน่ะ เอา <laughs> เออไอ้เหี้ย
เหี้ยตาย
ตายหมดเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยดินี่ไงได้หม้อแปลงด้วย เอาแล้วทำไงอ่ะเอาพูดไม่ได้ดิพวกมึง <laughs> สมหน้า <laughs> ตายตายพี่ซะมึงกดเรียกหมอเลยกูไม่มีโทรศัพท์ <laughs> กดเรียกหมอ แล้วกูจะอุ้มไปยังไงหมดวะเนี่ย หมากัดกูเนี่ย <laughs> หมากัดกูเนี่ย <laughs> เรียกหมอมา จะทำไงอ่ะ ต้องสู้กับหมาหรือเปล่าวะ <laughs> ถือดาบเลยนะ <laughs> คนดู คนดูพี่ต้องเอาไอ้นี่ปาดคอหมาหรือเปล่าวะ พี่ต้องเอาไอ้นี่ปาดคอหมาหรือเปล่าวะ ฮะ เอ๊ะจ้องเหรอ ทุกคนคิดดูนะถ้าเกิดพี่ปาดคอหมานะ ทุกคนเห็นศพมันไหม <laughs> ถ้าเกิดพี่ปาดคอหมาไปอีกคนนะ พี่จะนอนเป็นศพเหมือนมันอ่ะ เออดีว่ะ นายมีโทรศัพท์ไหม นายมีโทรศัพท์ไหม ฮัลโหลครับ
ครับผม
มีโทรศัพท์ไหมโทรตามหมอให้หน่อย
หมอเหรอ
โดนหมากัดใช่
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้งเรียกเคสไปยังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อเดี๋ยวเขามาใช่ไหม
ครับเรียกเคสไปยังอะครับ
น่าจะเรียกแล้วแหละ
โอ้โหมาทำงานเป็นหมากัดตาย
นายลองดูดินายลองดูดิ
ไม่เอาฮะกลัว
นายลองดูสองนึงยังไม่ไหวอ่ะ นายมีโทรศัพท์ปะล่ะลองโทรตามไปหน่อยดิ
มีมีครับเดี๋ยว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 เรียกให้
อ่าโทรตามหน่อยดีกว่าเอาแล้วไม่ฟื้นแล้วอ่ะเอาไม่ฟื้นไหม
You owe me for killing that raccoon.
เปิดไมค์ดิสเปิดไมค์ดิสไม่เปิด อ้าว หายไปไหนแล้ววะ คือเราไม่มีโทรศัพท์กันเลยไง ไอ้หมานรก <laughs> เฮ้ยกูได้ช็อตฮาละ YouTube อะได้ช็อตฮาละไอ้เนี่ยแม่งทำงานอยู่ทำยังไงวะทำยังไงวะ ทำยังไงวะทำยังไงวะนอนซมอยู่นู่นน่ะสองคน <laughs> พี่ช่วยผมด้วย แม่งเอ้ย
อยากใส่จอแดนไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แกมึงข้างนึงอยู่อะไรสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างนึง